สวัสดีครับ JTC Titanium นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาส่งงานอีกคันนะครับ เป็น Toyota นะครับ Revo นะครับ คันนี้นะครับ ติดตั้งท่อ JTC titanium นะครับ เป็นสูตร 2 ชิ้นนะครับ แต่ลูกค้าเลือกปลายคู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม โอเคครับผม Toyota Revo นะครับ ติดตั้งท่อคู่ JTC ปลายคู่นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเพจ JTC titanium ได้เลยนะครับ